สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มไลค์โพสต์ของ Facebook กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดไลค์อยากเปิดการมองเห็นของโพสต์ได้มากขึ้นค่ะดูวิธีการนี้ตามมาได้เลย คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนะคะ เข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลยค่ะ
เข้ามาสู่ด้านหน้าของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช แล้วนะคะ
กดไปที่แพลตฟอร์มของ Facebook หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่เลยนะคะ ที่เป็นเพิ่มไลค์นะคะ วันนี้ค่ะขอเลือกเป็นตัวไลค์คนไทยตรงนี้ละกัน บริการด้านในนะคะ ก็มีทั้งไลค์อีโมจิและอื่นๆที่เป็นบริการคนไทยนะคะ ก็จะอยู่กันที่หมวดหมู่นี้เลยค่ะ วันนี้ขอเลือกเป็นตัวไลค์นะคะ ก็จะเป็นตัวด้านบนสุด สี่แปดเจ็ดหก ค่ะ ตัวนี้จะเป็นคำอธิบายนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย เราขอเลือกโพสต์กันสักครู่หนึ่งนะคะ ตัวโพสต์นะคะต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะงานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขอเลือกเป็นตัวนี้นะคะ กดที่เวลาเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลย ยอดเดิมอยู่ที่ สามสิบสี่ นะคะ ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบ ใส่กันไปสัก ยี่สิบ นะคะ ในราคา เก้า บาทเท่านั้นค่ะ กดสั่งซื้อได้ตรงนี้เลย